สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดร.วีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ โอ้โห เรียกว่าช่วงนี้ในเมืองไทยของเรานั้นอากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะคะ ร้อนมากขนาดนี้มีผลต่อสุขภาพและก็ความปลอดภัยของเราอย่างมาก วันนี้ Veerin Inspires มีเคล็ดลับรับมือกับหน้าร้อน เพื่อชีวิตมีความสุขและปลอดภัยมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ช่วงหน้าร้อนของเมืองไทยร้อนจริงๆเลยค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 37-38 องศาเซลเซียส ความร้อนที่สูงขึ้นมักเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำได้ง่าย เพราะร่างกายจะพยายามปรับอุณหภูมิให้ลดลงด้วยการหลั่งเหงื่อออกมา หากไม่ป้องกันให้ดีก็อาจเสี่ยงเป็นโรคไข้แดด หรือบางคนอาจถึงขั้นหมดสติไปได้ เอ๊ะ น่ากลัวแบบนี้ต้องจัดการยังไงดีล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องใช้เทคนิคแบบนี้เลยค่ะดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่าปล่อยให้ร่างกายรู้สึกกระหายน้ำ เพราะนั่นคือจุดที่ร่างกายแสดงให้เห็นว่าอดทนถึงขีดสุดแล้ว ห้ามอยู่กลางแดดจัดเป็นเวลานานๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลา 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมง ออกกำลังกายหน้าร้อนต้องพอดีอย่าหักโหม เพราะอาจทำให้ร่างกายระบายความร้อนไม่ทัน ควรทำกิจกรรมเบาๆ อย่างเช่นวิ่งหรือโยคะในยามเย็น เลือกสวมเสื้อผ้าที่บางเบาสบายๆ ปลอดโปร่ง ไม่รัดแน่นจนเกินไป จะช่วยให้ร่างกายเกิดความสมดุลเพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตในช่วงหน้าร้อนอย่างมีความสุขและปลอดภัยนะคะ แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว